ลูกค้าเป็นเสื้อผ้าไหมอิตาลีนะคะ ผ้าไหมอิตาลีพี่มันเป็นผ้าลื่นๆเย็นๆนะคะ พี่ผ้าใส่สบายไม่มีซับในนะคะ พี่ผ้าลื่นๆใส่สบายเย็นๆค่ะเนื้อเย็นๆนะ งานนะคะ พี่จะเป็นคอกลมแบบนี้นะคะ พี่ แล้วก็ชายเป็นแบบนี้นะคะ พี่ผ่าข้างเล็กๆ งานสวยมากๆค่ะ แขนนะลูกค้าแขนใหญ่ใส่สบายนะคะ พี่ตรงนี้ไม่รัดแขนนะ งานเป็นของสาวอวบนะคะ พี่ ผ้าสวยมากๆนะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ พี่เป็นไหมอิตาลีนะ พิมพ์ลายให้อย่างดีค่ะ ตัวนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วค่ะ พี่ความยาวอยู่ที่ 26 นิ้วนะคะ พี่แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปถึงใส่สวยนะคะ อกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาว 28 นิ้วค่ะเอ้ยความยาว 26 นิ้วนะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้ว ความยาว 26 นิ้ว ให้พี่แค่ 149 บาทพอลูกค้าราคานี้เลยลูกค้า ผ้าสวยมากและงานสวยมากค่ะ เอาไปแค่ 149 บาทเท่านั้นนะคะ สีนี้นะคะพี่พื้นนะลูกค้าจะเป็นสีแดงนะคะ ลูกค้าพื้นมันจะเป็นสีแดงนะ ลายเป็นแบบนี้ไหมคะขอเรียกสีนี้ว่าสีแดงนะลูกค้า สีนี้นะคะพี่ ขอเรียกสีน้ำตาลนะลูกค้าพื้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลลูกค้า สีน้ำตาลจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกสีน้ำตาลค่ะ สีนี้นะคะ พี่ขอเรียกสีเทานะ ลูกค้าลายเป็นแบบนี้นะคะ สีสวยมากๆและลายสวยมากๆค่ะ พี่ตัวนี้สีเทานะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่สีนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกสีฟ้านะ ให้พี่แค่ 149 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งค่ะพี่ 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ เป็นผ้าไหมอิตาลีนะ เป็นเสื้อผ้าไหมอิตาลีนะคะ เนื้อผ้าลื่นเย็นใส่สบายไม่มีซับในค่ะ พี่ให้ 149 เท่านั้นนะคะเดี๋ยวไล่สีกลับไปให้ดูนะพี่ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีฟ้านะลายสวยมากๆนะคะ พี่ตัวนี้นะ ผ้าใส่สบายเลยลูกค้า สีฟ้านะคะ พี่ สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีเทานะคะ พี่สวยทุกสีลูกค้าบอกเลยค่ะ สีเทาค่ะ สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ พี่ขอเรียกสีน้ำตาลนะลายเป็นแบบนี้นะคะ เป็นสีฟ้านะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกสีฟ้านะ ให้พี่แค่ 149 บาทเท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่งค่ะพี่ 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ เป็นผ้าไหมอิตาลีนะ เป็นเสื้อผ้าไหมอิตาลีนะคะ เนื้อผ้าลื่นเย็นใส่สบายไม่มีซับในค่ะ พี่ให้ 149 เท่านั้นนะคะเดี๋ยวไล่สีกลับไปให้ดูนะพี่ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีฟ้านะลายสวยมากๆนะคะ พี่ตัวนี้นะ ผ้าใส่สบายเลยลูกค้า สีฟ้านะคะ พี่ สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีเทานะคะ พี่สวยทุกสีลูกค้าบอกเลยค่ะ สีเทาค่ะ สีนี้ค่ะ พี่จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ พี่ขอเรียกสีน้ำตาลนะลายเป็นแบบนี้นะคะ สีน้ำตาลค่ะ และสีสุดท้ายค่ะ พี่จะเป็นสีแดงนะคะ พี่ให้พี่แค่ 149 บาทเท่านั้นไม่ต้องกลัวว่าแขนจะใส่ไม่สบายลูกค้า แขนใหญ่ใส่สบายนะคะ พี่งานของสาวอวบนะ ผ้าไหมอิตาลีพิมพ์ลายเนื้อผ้าเย็นใส่สบายค่ะ อยากดูสีไหนนะคะ พี่พิมพ์สีได้เลย